ครับสวัสดีครับท่านทั้งหลายครับวันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับนิตยสาร The Wave ของท่านพี่วิจิตรบุญชูและท่านพี่ช้างนะครับนะ Audio Product นะครับ Tombo Audio Product ได้เอื้อเฟื้อนะครับนะฮะในการเปิดนะครับห้องเครื่องเสียงนะครับห้องฟังเพลงนะครับไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือดนตรีคลาสสิกนะครับฟังด้วยเพื่อจิตใจนะครับผู้ที่จิตใจที่งดงามนะครับนะฮะไม่ได้ฟังเพื่อวรรณะใดๆทั้งสิ้นเป็นความประณีตละเอียดอ่อนนะครับและลึกซึ้งนะครับนะและเป็นการนวดจิต เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรจะรับฟังเพื่อสมาธิ นะฮะเพื่อปัญญาต่างๆอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากและที่สิ่งสำคัญก็คือต้องมีเครื่องเสียงชั้นเลิศด้วยนะครับเพื่อจะได้เครื่องเสียงที่ดีพอเหมาะนะครับชั้นเลิศก็ยิ่งดีใหญ่นะครับนะ high-end ก็สำคัญกับดนตรีคลาสสิกเพราะจะแยกชิ้นนะครับแยกของเครื่องดนตรีเป็นชิ้นๆออกมาจะได้ฟังให้มันครบถ้วนแล้วก็มีความสุขครับท่านครับดนตรีคลาสสิกเริ่มนะครับดนตรีคลาสสิกมันเป็นเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนประณีตนะครับต้องอาศัยสมาธินะครับต้องการศึกษาต่างๆประวัติที่มาต่างๆพอสมควรนะครับและมีความลึกซึ้งถึงขนาดว่าจะมีมันมีความซับซ้อนเหมือนเมฆหลายๆชั้นนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันมีลักษณะของ tempo หรืออัตราความเร็วจังหวะอัตราจังหวะกุญแจเสียงนะครับเครื่องดนตรีก็มากมายอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนะก็เลยทำให้เกิดการความลึกล้ำความซับซ้อนนะครับความประณีตละเอียดอ่อนซึ่งอาศัยต้องใช้ความอดทนสมาธิอย่างสูงนะครับ การจะฟังดนตรีคลาสสิกให้เข้าใจอย่างนี้จะต้องฟังทำนองหลักสิ่งที่สำคัญคือทำนองหลักเลย theme main theme ทำนองหลักนะครับนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเก็บทำนองหลักได้ก็ยังมีทำนองภาษายังมีกุญแจเสียงยังมี กุญแจเสียงยังมีสิ่งที่สำคัญคือ tempo คืออัตราความเร็วจังหวะอีกอัตราจังหวะอีกนะครับต้องศึกษาภาษาต่างๆควบคู่ไปด้วยจะได้ซาบซึ้งศึกษาประวัติด้วยขอสั้นๆแค่นี้ครับมันเยอะมากนะครับนะและรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราฟัง Nutcracker ของไชคอฟสกี้นะครับนะเอ่อ Nutcracker เป็นเล่นกับบัลเล่นะครับเป็นดนตรีที่ออร์เคสตราบรรเลงนะครับให้นักบัลเล่มาเล่นอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างก็คือนักดนตรีเล่น
เพลงนี้โดยสตาร์อ่ะเขา
อ่า
เอามาทำในหนังหลายเรื่องเลย
หลายเรื่องครับอ่าแต่นี่คือของไชคอฟสกี้นะครับ
อ๋อไชคอฟสกี้อ๋อ
นักแทงโก้ เร็วขึ้นอีกเดียว
เออหนังคาวบอยเอาเนี่ย
เร็วอีกเร็ว ก็เรียนเชิญท่านรับฟังจูปิเตอร์กับเทพเจ้าแห่งการนำมาซึ่งความเบิกบานปิติปราโมทย์ The Bringer of Charity Jupiter นะครับนะอธิบายนิดนึงว่านำมาซึ่งความเบิกบานแล้วเพลงเอคีตนิพนธ์บทนี้เอาไปใช้ในราชการมากตอนที่ขึ้นเชโลตีดีดามดีดาดีดามดีดาดาดามขนลุกเลยครับไพเราะมากนะครับแต่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเรียนเชิญท่านรับฟังกับกุสตาโฮนะ The Planets นะครับลีลาที่สี่ครับ Jupiter The Bringer of Charity ครับ ต่อไปครับท่านครับนะอันนี้สั้นไม่ยาวนะครับนะริคาร์ด สตราสนะครับนะแต่งเพื่อพลังพระผู้เป็นเจ้า Also Sprach Zarathustra อันนี้คือท่านฟรีดริกนิเช่เนี่ยเป็นเป็นเป็นปราชญ์พูดง่ายๆนะครับนะเป็นกวีนิพนธ์นะครับนะประพันธ์เพื่อพลังพระผู้เป็นเจ้านะครับเนี่ย Also Sprach Zarathustra พระซาลาซุสตาแล้วก็เนี่ยส่วนนี้เป็นอิสระมากๆของมนุษย์ไม่มีชนชั้นก็เลยพวกดอสโตเยฟสกี้ของชาว ของของรัสเซียก็เอาไปใช้นะครับนะก็เลยกลายมาเป็นเกิดเป็นคาร์ลมาร์กซ์เลนินนั้นตามมาทีหลังนะครับก็คือต้นเหตุของคอมมิวนิสต์ก็คือนะครับ เฟรเดริกนิเช่ครับปราชญ์ชาวเยอรมันครับท่านครับ อันนี้มาฟังเชลโลช้าๆบ้างนะครับนะอันนี้ผมจะกราบเรียนรับใช้ท่านก็คือนะท่านเซงซองคามิวชาวคามิวเซงซองนี่เป็นคนฝรั่งเศสนะครับและท่านก็ ประพันธ์ขึ้นมาคือการแห่แหของสัตว์ทั้งหลายคานิ Animal เอ่อ Carnivals of the Animals นะครับนะมีสิงโตมีอะไรไปหมดแต่ที่เราจะรับฟังก็คือ หงส์ Swan เอ่ออันนี้ก็คืองาน Anonymous คือ กีตาร์ระดับโลกมีหลายท่านทั้งอันเดรเซโกเวียแต่หนึ่งในนั้นคือเปเป้โรเมโรนะครับนะฮะก็คือกีตาร์สเปนอันนี้เป็นดีมากแผ่นนี้แล้วก็เล่น Romance d'Amour ที่เป็นยอดฮิตวันนี้ถูกกำหนดให้ยอดฮิตอย่างเดียวนะครับนะอันนี้ก็ยอดฮิตเลยครับนะนะเราฟังดูก็รู้โอ้เพลงนี้เคยฟังแต่จริงๆคนแต่งเนี่ยเป็นคนสเปนแต่ไม่ออกชื่อก็เรียกว่า Anonymous ไง Anonym อามีนาบูรณาเป็นคีตนิพนธ์นะครับที่ประพันธ์โดยนะครับท่านคาร์ลออฟนะครับนะฮะคีตกวียุคโพสต์โรแมนติกนะครับนะและประพันธ์เกี่ยวกับเรื่องจักรราศีอะไรต่างๆแต่เพื่อสำคัญคืออันแรกคือฟอร์จูน่าก็คือนะครับชะตากรรมโชคชะตาความโชคดีอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะครับจะยิ่งใหญ่โอฬารมากเรียนเชิญท่านรับฟังจากออยก็จะคุ้ม conduct Bavarian Radio Symphony Orchestra เชิญครับท่านครับ ต่อไปก็คือบาร์กนะครับมายุคบาร็อกนิดหนึ่งนะครับท่านบาร์กนี่เป็นคีตกวีที่ยิ่งใหญ่ของยุคบาร็อกนะครับที่เรารับฟังคือ Toccata and Fugue in D Minor เป็นยอดฮิตออร์แกนโบสถ์นะครับท่านครับก็คือเป็นคีตคีตนิพนธ์ที่ยิ่งใหญ่มากและมีอิทธิพลต่อออร์แกนโบสถ์สมัยก่อนต่อมายาวเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นเซซ่าฟรองอะไรก็แล้วแต่เรียนเชิญท่านรับฟังครับ Toccata and Fugue in D Minor เฮลมุชวาลชาเป็นคนเล่น organist นะเล่นออร์แกน ต่อไปก็คือชัยคอฟสกี้ไวโอลินคอนแชร์โตนะครับยอดฮิตนะครับท่านตอนประพันธ์ขึ้นมาโอ้โห unplayable เล่นไม่ได้นะครับนะโอ้โหบอกทำไมมันน่ากลัวงี้โน้ตนะครับนะ เออก็มีก็มีเพื่อนของเขาของชัยคอฟสกี้เลียโปอาเวอร์นะครับเนี่ยเลียโปอาเวอร์ก็เป็นนักไวโอลินชั้นเลิศพอมาดูสกอร์โอ้ชัยคอฟสกี้แต่งนี้โอ้ฉันแต่งแทบไม่ได้เลยโอ้ฉันเล่นแทบไม่ได้ unplayable ที่สุดตอนแรกปฏิเสธด่าชัยคอฟสกี้โอ้โหเขียนอะไรมาพอสักพักมีเพื่อนนะครับมาโจเซฟโคเทคอ่านดีๆนะฮะเดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นโจเซฟโคเทคเอาไปเล่นพอเล่นปั๊บกลับว่าโอ้เล่นได้พอเล่นได้ปั๊บไอ้นี้ก็กลับมาเล่นที่สุดและที่ที่เรามาฟังนี่คืองานงานก็เรียกว่างานสายทานแห่งความต่อเนื่องคือ ยาชาไฮฟิตซึ่งเป็นไวโอลินิสต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับและใหญ่ที่สุดนะครับนะเป็น bravura ด้วยระดับ bravura ไม่ใช่ระดับ virtuoso แล้วนะครับนะ มาเล่นเพราะว่าแกเป็นลูกศิษย์ของท่านเลียโปอาเวอร์เพื่อนของชัยคอฟสกี้อีกทีหนึ่งเพราะนั้นคือการตีความเนี่ยโอ้สุดยอดสุดแกเล่นแล้วเล่นดูเล่นง่ายแต่เล่นยากมากนะครับนะชัยคอฟสกี้ไวโอลินคอนแชร์โตเป็นหนึ่งในไวโอลินคอนแชร์โตที่เล่นยากมากนะครับเรียนเชิญท่านฟังลีลาแรกก่อนนะครับนะฮะนะครับก็คือ track หนึ่งครับยาชาไฮฟิตเป็นผู้บรรเลงไวโอลินนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับนะฮะการปฏิบัติงานนะครับในระหว่างดรสมนึกจันทบดินทร์กับท่านพี่ชางกับท่านพี่วิจิตรก็เรียบร้อยนะครับนะฮะดนตรีคลาสสิกนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับรักการฟังดนตรีคลาสสิกให้มากๆนะครับนะเพื่อจะลงจิตใจนะนวดจิตให้นิ่มครับท่านครับนะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์สมนึกนะครับที่สละเวลามานะครับ
ขอขอบพระคุณท่านนะครับนะขอบพระคุณพี่ชางที่ว่าโอ้ใจกว้างมาอนุเอื้ออำนวยสถานที่นะครับท่านครับแล้วก็พี่วิจิตรที่เรียนเชิญผมนะครับได้โปรดเรียนเชิญมานะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับพระคุ้มครองครับท่านครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่านครับ
ขอบพระคุณทุกคนนะครับสวัสดี
AUDIONICE High in Your Life.